ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chicken Gamie ช่องสาระเกมและอินดี้เกมทำเอง มาชมตำนานความเชื่อสุดแปลกของชาวญี่ปุ่น มีใครรู้บ้างครับว่าการที่แผ่นดินไหวแผ่นดินแยกเป็นฝีมือของ DaidaraBocchi ในสมัยก่อนอาจจะมีคนคิดอย่างนั้น เพราะญี่ปุ่นไม่แผ่นดินไหวก็ลมพายุ ต้องเป็นฝีมือของยักษ์แน่ๆ ญี่ปุ่นบอก แถมตำนานยังบอกว่าภูเขาฟูจิเกิดขึ้นได้เพราะฝีมือยักษ์ตนนี้ตามตำนานยังลือกันว่าแอ่งน้ำรอบๆภูเขาเป็นฝีมือของ DaidaraBocchi และมันขุดเอาดินมาจากจังหวัดโอมิ และแอ่งหลุมที่ที่มันขุดได้ก็กลายมาเป็นทะเลสาบบิวะในปัจจุบันครับ ไม่ใช่แค่ภูเขายังมีอีกหลายๆที่ที่เป็นฝีมือของมัน อย่างเมืองไดตะในเขตเซตากายะและไดตะคุโบะในเมืองไซตามะก็ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของ DaidaraBocchi แถมยังมีคนตั้งชื่อให้ไปพ้องกับเจ้าอสูรตัวนี้อีก ก่อนอื่นครับกลับมาที่หน้าตาของมันก่อน มันตัวอะไรกันมันใหญ่ขนาดขยับภูเขาทั้งลูกได้ เขาว่ากันว่าเจ้ายักษ์นี้เป็นยักษ์ที่มีรูปร่างเหมือนอมนุษย์ มีหัวล้านเลี่ยน ตัวดำๆตากลิ้งกรอกไปมาเหมือนกับลิ้นของมัน ความสูงใหญ่ไม่ต้องพูดถึง มันขยับตัวแต่ละทีแทบจะทำให้โลกขยับ เราจะรับรู้ว่ามันขยับตอนแผ่นดินไหวนี่เอง มันทำภูเขาขึ้นมาจากการหยิบหินและฝุ่นดินขึ้นมา เหมือนการก่อกองทรายบนหาด เวลามันเคลื่อนที่ เราจะพบร่องรอยที่มันเดินทางไปยาวเป็นแม่น้ำครับ ถ้างั้นแม่น้ำญี่ปุ่นทุกวันนี้คือรอยเท้าของ DaidaraBocchi อย่างนั้นหรือ ญี่ปุ่นมีสัตว์ประหลาดมากมาย ตัวนี้นับว่าแปลกและทรงพลังที่สุด ยังมีอีกหลายๆที่ตั้งชื่อให้พ้องกับเจ้าสิ่งนี้ เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของมันอีกเช่นเคย อย่างแอ่งไดซาโบชิในเขตนากาโนะมีคนสงสัยไหมครับว่ามันนอนที่ไหน เขาว่ากันว่ามีอุทยานแห่งชาติชื่อ TagoBocchi ในเขตนากาโนะเป็นที่งีบหลับสั้นๆของเจ้าสิ่งนี้ กลับมาที่เกม Nioh2 กันครับ ตามรูปในตำนานดูน่ากลัวหลอนๆ แต่ตอนกลางคืนถ้าเราเห็นอะไรโล้นๆบนเขาคนก็อาจจะนึกว่า DaidaraBocchi โผล่มาก็เป็นได้ เป็นใครก็วิ่งครับ ตัวอะไรแบบนี้ รูปในตำนานเมื่อเทียบกับรูปแบบใหม่ที่เกม Nioh2 สร้างขึ้น ค่อนข้างจะห่างกันเยอะ ดูไดดาระตัวเล็กลงมากและไม่น่ากลัวเท่าไหร่ รูปแบบการต่อสู้ก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ก่อนที่มันจะโจมตีจะมีฉายแสงบอกเราก่อน คือหลบดีๆก็น่าจะจัดการได้ในที่สุด แล้วพบกับตอนเรื่องเล่าประวัติญี่ปุ่นในเกม Nioh2 กันใหม่นะครับ สวัสดี